สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามชมช่องสาวโบเด้อค่ะ มื้อนี้สาวโบสิพามาเฮ็ดยำแหนมกินค่ะ อันนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์เตรียมมาแล้ว อันนี้ย่า <laughs> เตรียมให้เด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดเองตัวนี้ บัดนี้สามีก็สิมาเป็นเชฟให้ค่ะ ในมื้อนี้นี่ค่ะ จะปอบค่ะ เชฟของเฮาที่ผู้เฮ็ดอาหารให้เฮากินทุกๆมื้อค่ะ อ่ะ อ้าย อธิบายดู เริ่มต้นจั่งใด
เริ่มต้นแรกเฮาก็สิมาขยำข้าวทอด
ข้าวทอดในตัวนี้มีอีหยังแหน่
มีพริกแกงเผ็ด แล้วก็มะพร้าวคั่ว กากมะพร้าวคั่ว แล้วก็ข้าวต้องเป็นข้าวอิหยังก็ข้าวเสาไห้ เม็ดแข็งๆ บ่แม่นข้าวมะลิ ใส่ไปเลยสี่ก้อน
ตัวนี้ป้าเปิ้ลเฮ็ดอยู่ ตัวนี้เป็นชุดของป้าเปิ้ลเตรียมมาเนาะ
แม่น ของฝากจากกรุงเทพฯ
ของฝากจากกรุงเทพฯมาบ้าน ป้าเราขายอยู่ไสก่อนนะ
สี่แยกห้วยขวางพระพิฆเนศ
อยู่สี่แยกห้วยขวางพระพิฆเนศเด้อค่ะ
หน้าสถานี BTS ไปอุดหนุนกันได้
หน้าสถานี BTS
ว้าย MRT ห้วยขวาง
เออ MRT ไผผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็แวะอุดหนุนแหน่เด้อค่ะ
ทีนี้เฮาสิมาขยำตัวแหนม คือเหนียวแท้ล่ะ แหนมก็ได้ เหนียวเว้ย <laughs> นะ ตอนโคโลนี่นะ
ยำแหนมนี่เพิ่นเฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อเนาะ
แม่น
มันแข็งบ่ ถ้าแช่ตู้เย็นไว้
แม่น
แล้วก็ขยำอีกค่ะ
ขยำให้ข้าวทอดแตกจักหน่อย นี่เราก็สิมาใส่หนังหมู หนังหมูสำเร็จรูปที่เขาสไลด์มาแล้ว
ก็สิอยากได้เสียงถุงแหน่เด้อค่ะ คุณผู้ชม
บ่ได้ใส่ถุงกันละบาดนี้ ขยำแล้ว
เฮาใส่ขยำ
เฮาก็สิมาปรุง ส่วนประกอบเฮาก็สิมีพริกทอด พริกทอดที่ป่น ที่เฮาบดละเอียดแล้ว
อู้ ลืมแนะนำสินค้าซ้ำ แนะนำวัสดุอุปกรณ์
ก็สิมีขิงครับ ขิงนี่ใส่ตามมักเด้อ แต่คันขาดบ่ได้ ตอนน้อยตอนใหญ่แน่ โคโลเคเล ประมาณ หอมก็สิมีหอมแขก
ใส่หอมบัวบ่ได้บ่
มันกลิ่นมันต่างกัน ความหวานสิบ่สู้หอมแขก ผักบัว ผักชี บ่ต้องใส่หลาย ใส่ส่ำหนึ่ง แล้วก็สิมีบักนาว
ผักหอมป้อมบ่ว่าหั่น
แม่น นาวไปเลยหน่วยหนึ่ง ยำมันต้องเปรี้ยว
มะนาวตามชอบ มักส้มก็ใส่หลาย
ปรุงรสด้วย
ผงนัว
ผงมหัศจรรย์ น้ำตาลเล็กน้อย
เพิ่มความหวาน น้ำปลา
น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ
อันอื่นเป็นยัง
ถั่วทอดครับ ถั่วลิสงทอด
ในถั่ว
ในถั่ว
<laughs>
ตามมักเลย มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย เฮาก็สิคนมัดนี่
จะแซ่บแฮง ฟังเสียงคนก็เป็นแต่แซ่บแฮงแล้ว
ยำแหนมแซ่บบ่แซ่บอยู่ที่ข้าวทอด ปรุงรสได้นัวส่ำใด ปรุงรสได้หอมได้นัว
ที่เด็ดคือใส่กาบมะพร้าว
กาบมะพร้าวแล้วก็พริกแกง
เนื้อกาบมะพร้าว พริกแกง เป็นสูตรของป้าเราเอง
แม่น
ชิม
โอ้ย
แซ่บแล้ว แซ่บ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มบ่บัดนี้
ใส่เผ็ดจักหน่อยก่อน
น่ะ <laughs> เฮาต้องกินกับผักหยังบัดนี้
ผักอีเลิศ หลักๆ เลย ผักอีเลิศ ผักกะหล่ำ
ไปดอกข้างห้องน้ำเราหลายอยู่ <laughs> ข้างห้องน้ำเราหลายอยู่ ผักอีเลิศ
โอเค เรียบร้อย จบข่าว